หอมรัญจวน ขนมไทยต้นตำรับ จากความชอบกลายเป็นความรัก จากรักเลยเลือกลงมือทำ กลายเป็นจุดกำเนิดของหอมรัญจวน จากแอร์โฮสเตสตะวันออกกลาง มาสู่คนทำขนมไทยมันไม่ง่ายที่จะเกิดขึ้น แต่ด้วยความรักและความชอบ เลยก่อกำเนิดขึ้นมา ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เกดก็ไม่เคยจะเปลี่ยนใจไปชอบ หรือตามกระแสขนมต่างชาติ ทั้งๆที่เราก็อยู่ต่างประเทศมากกว่าบ้านเกิดเมืองนอน แต่ด้วยจิตวิญญาณในความรักขนมไทย ทำให้ตั้งใจลาออกจากงานมาศึกษาเล่าเรียนด้านขนมไทย ชาววังโบราณอย่างจริงจัง และก็ถ่ายทอดออกมาให้ร่วมสมัย และด้วยเอกลักษณ์อันเด่นชัดของกลิ่นขนมไทย ที่ไม่ว่าใครก็เลียนแบบไม่ได้ คือ กลิ่นหอมรัญจวนของเทียนอบขนม และก็เป็นอีกหนึ่งที่มาของชื่อแบรนด์ หอมรัญจวน คุณเกต พจนันท์ เกตประเสริฐ หอมรัญจวน เป็นคาเฟ่ขนมไทยชื่อดังของจังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่ที่ถนนพระยาสัจจาเมืองใหม่ เป็นสาขาแรกนะคะ ร้านเขาได้ออกแบบให้มีบรรยากาศสบายๆอบอุ่น ซึ่งมีกลิ่นไอของความร่วมสมัย ด้วยการตกแต่งร้านด้วยโทนสีเขียวพาสเทล ร่วมกับเฟอร์นิเจอร์ และสิ่งของที่ประดับตกแต่งในแบบไทยๆ ล้อมรอบด้วยสวนที่ทางร้านจัดสรรอย่างร่มรื่น ด้วยความสุขและใส่ใจ เพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมเยือนรู้สึกถึงความอบอุ่นเหมือนสวนในบ้าน และเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินไปกับขนมไทยของทางร้านที่มีการประยุกต์ขนมไทยโบราณให้เข้ากับคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่า ทำให้ขนมไทยโบราณได้ถูกสืบสานต่อยอดอยู่คู่กับสังคมไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทันก็ได้อยู่กับ คุณพี่เกดนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านหอมรัญจวนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะคะว่าความเป็นมาของร้านขนมไทยหอมรัญจวนนี้ค่ะ มีประวัติอย่างไรค่ะ
ปีนี้เปิดเข้ามาเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ แล้วก็ปกตินะคะร้านร้านเราจะเปิดทุกวันเลยเนาะจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ร้านจะพิกัดอยู่ที่ถนนพระยาสัจจานะคะ ในจังหวัดชลบุรีเรานี่เองนะคะ มาจากเริ่มแรกเลยนะคะ ก็อย่างที่รู้กันคือด้วยความที่เกดก็เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนาะมาหลายปีนะคะ เราก็เดินทางไปหลากหลายประเทศเลยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยขนมต่างชาติเขาก็มีร้านน่ารักน่ารักกันเนาะแต่พอเรากลับมาที่เมืองไทยเราย้อนหลังไปประมาณสี่ปีที่แล้วนะคะ ออกมาจากงานปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราด้วยความที่เราไม่ได้อยู่เมืองไทย เราก็อยากที่จะเอาเอ่อกลับมาทำอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นไทยเนาะด้วยความที่คิดถึงบ้านมาก ก็เลยมาลงมือทำในส่วนของร้านขนมไทย แต่ว่าเราก็พิเศษขึ้นมานิดนึงเนาะเพราะว่าโดยปกติคนจะทำเป็นเค้กกับเครื่องดื่มนะคะ แต่ว่าเรามองว่า ขนมไทยเรามีเสน่ห์นะคะ เราก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรากเหง้าของบรรพบุรุษเรานะคะ พี่ก็เลยหยิบยกขนมไทยมาอยู่ในคาเฟ่แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยประมาณนี้ค่ะ
ก็
คือจะเป็นกลิ่นหอมของขนมไทยที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นกลิ่นของเอ่อควันเทียนนะคะที่อบขนม ซึ่งเราจะมีขายดีอยู่ประมาณที่สองเมนูหลักๆเลย จะมีขนมต้มนะคะแล้วก็มีขนมสอดไส้ประยุกต์นะคะซึ่งตัวกะทิเนี่ยเราก็อบควันเทียนกันนะคะทำให้หอม และที่สำคัญอีกหนึ่งเมนูเลยที่ขาดไม่ได้ถ้ามาที่หอมรันจวนนะคะก็จะเป็นขนมช่อม่วงนะคะเป็นของว่างโบราณนะคะไส้ไก่นะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีนอกจากนั้นแล้วค่ะหลังจากที่เรานะได้มีการทำขนมไทยกันนะคะเกดก็ได้คิดค้นเมนูใหม่ๆขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม signature นะคะจะเป็นนมเผือกบัวลอยชาเขียวทับทิมสยามนะคะก็เป็นชาเขียวใส่ทับทิมกรอบหรือจะเป็นเมนูนมนะคะใส่ตัวอารัวนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำชานะคะเป็นชาหอมรันจวนนะคะเป็นชาดอกไม้แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยวุ้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะก็จะมีประมาณสัก หกถึงเจ็ด ท็อปปิ้งได้นะคะตอนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็จะมีจุดเด่น signature ของเรานะคะชื่อว่ารันจวนสี่สหายนะคะจะเป็นไอศครีมนะคะ signature ซึ่งที่ร้านเราจะเลือก ควันเทียนในการทำไอศครีมเช่นเดียวกันนะคะหรือว่ารสกะทิอบควันเทียนนะคะแล้วก็จะมีไอศครีม รสข้าวหลามหนองมนเนื่องจากว่าเราอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะคะต้นตำรับอยู่จังหวัดชลบุรีเราก็จะเลือกในส่วนของ ข้าวหลามนะคะมาทำในรูปแบบของไอศครีมนอกจากนั้นยังมีชาไทยอัญชันมะนาวรสเผือกนะคะและที่สำคัญเราจะท็อปปิ้งด้วยขนมไทยสี่ชนิดด้วยกันนะคะเคียงเลยนะคะจะมีทับทิมกรอบบัวลอยนะคะฝอยทองแล้วก็ขนมเหนียวนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า กะทิแต่เป็นกลิ่นอบควันเทียนกับข้าวหลามรสชาติเป็นยังไงก็สามารถมาลองได้ที่ร้านหอมรันจวนขนมไทยต้นตำรับได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็พี่เขาก็มีแผนเปิดหลายสาขามากเลยค่ะ สาขาชลบุรีถนนเส้นพญาสัจจา ซึ่งเป็นสาขาแรกดั้งเดิมนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสาขาอื่นนะคะ
ต้นตำรับเลยค่ะจะอยู่ที่อย่างที่น้องเขาบอกไปนะคะจังหวัดชลบุรีถนนพญาสัจจาค่ะสาขาที่สองนะคะจะไปไกลหน่อยนะคะขึ้นภาคเหนือไปนะคะเป็นหอมรันจวนเชียงรายอันนี้ก็จะอยู่ในอำเภอเมืองเหมือนกันนะคะอยู่ถนนกลางเวียงนะคะแล้วก็สาขาที่สามเพิ่งเปิดไปเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะอันนั้นจะเป็นไซส์แบบ take away นะคะจะเป็นหอมรันจวนรังสิตนะคะจะอยู่ที่คลองสามนะคะอยู่ในปั๊มคาวเทคตรงกันข้ามกับดรีมเวิลด์นะคะเราก็จะมีสาขาศรีราชานะคะสาขาจันทบุรีนะคะสาขาบางนาอันนี้เป็น plan นะคะที่ว่าจะเปิดนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการแล้วก็ยังมีอีกหลายๆที่ตามมาก็เดี๋ยวติดตามได้ทางหน้าเพจหอมรันจวนได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่คุณเกตมากเลยนะคะนะคะทันก็ได้สั่งเมนูนะคะของทางร้านมานะคะ อันแรกเลยนะคะก็คืออันนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็น signature เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ก็คือขนมต้มนั่นเองค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะ ที่สั่งมาก็จะเป็นอันนี้ค่ะ สีสันสวยงาม ขนมใส่ไส้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะนี่คะก็สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมนั่นเองนะคะ เขาทำลวดลายได้สวยงามมาก แล้วก็สีสันเนี่ยน่าทานมากๆเลยค่ะ นอกจากเมนูที่ทานนะคะ ได้พาไปชมแล้วนะคะ ทางร้านนะคะก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ถ้ายังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทันก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากร้านหอมรัญจวนนะคะ ร้านขนมไทยโบราณด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง TanTara Channel ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าทันจะไปที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทันด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ